สวัสดีครับวันนี้ น้องโมจะมาซักผ้าครับ
ครับซักอะไรครับ
ซักมังหมี
น้องหมีทำไมถึงซักล่ะ
มันดำไง
ใครทำดำอ่ะ
น้ำมันกดไม่แน่น
นะโมกอดไม่แน่น ต้องลงโทษด้วยการซักเองใช่ไหมะ
ใช่
อ่ะซักเลยซักยังไงครับ
แบบนี้
อืม ข้างหลังด้วยลูก อ่ะพลิกน้องพลิกน้อง
พี่น้องคืออะไร
กับน้อง ใช่อย่างนั้นล่ะลูกเขาเรียกพลิก อ่ะถูโอเค เอาให้หายดำมาลูก
นี่มันหายตามได้
หายดำยัง
เนี่ย มันออกด้วยนะ
ไหนเมื่อกี้มันดำตรงไหน
มันดำ ตรงหมดทั้งตัวเลย
หมดทั้งตัวแล้วนะโมใช้แปรงถูเอาให้หายดำมาลูก เออดำตรงไหนก็ถูตรงนั้นนะครับ
นี่เลอะเลย
น้องอ่ะสะอาดยัง
สะอาดแล้ว
ไหนเอาหัวน้องขึ้นมาให้แม่ดูสิ อ่ะเอาถูหัวให้น้องหน่อย
เดี๋ยวกินวันนี้น้องอาบน้ำ
ครับ
แม่
ครับ
เดี๋ยววันนี้น้องโมอาบน้ำน้อง
ครับ สะอาดยังน้อง สะอาดยังครับ
เดี๋ยวน้องโมถูตรง
อ่ะถูแขนน้องด้วย มือน้องดำน่ะ อุ้ยหางน้องดำน่ะแม่เห็น เห็นไหม
ไหน
เนี่ยหางดำ เออ ถูแรงๆลูก เออ โอเค
น้องโม กำลังซักผ้า
เสร็จยังสะอาดยัง
เดี๋ยวถูตรงตัวน้องก่อน
โอเค อ่ะบีบ มาฝากแม่
จะทำอะไร
เอาน้ำในกระมังออก เทเลยลูก เออ
ทำอะไรอ่ะ
อ้าวทีนี้ก็เอาน้องใส่ล้างน้ำเปล่าลูก เปิดน้ำ โอเค โอ้ จับกบไป2ตัวครับได้ไหมกบ อ้าวเทน้ำใส่เลยครับล้างน้องให้สะอาด
อาจมูกดำ มาแล้ว
ราดน้องสิลูกราดน้องให้หาย
นะโม วันนี้อ้อนอาบน้ำ
คราวหน้าทำเลอะก็อาบน้ำน้องได้เองแล้วใช่ไหมะ
ทำตัวเอง น้ำมันมีฟองด้วย ถุงชักฟอกแม่ดู แม่เห็นถุงชักฟอกไหม
เขาเรียกว่าผงซักฟอก
ฟอง ถุงฟักฟอก
ครับ
นี่มันล้างน้ำเปล่า
ล้างน้ำเปล่า ล้างจนกว่าน้องจะไม่มีฟองอะครับ
น้ำมันล้างก่อนนะ